ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้จะพาเพื่อนมาซ่อม กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็น ISUZU D-MAX All New นะครับปี สองพัน สิบสี่ นะครับของผมครับ รุ่นนี้เป็น บานพับไฟฟ้านะครับเวลาเรากดล็อกมันจะพับเองนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ทำงานแล้วนะครับ คิดว่าฟันเฟืองด้านในเสียผมจะแกะมาซ่อมโอ้ผมต้องจะต้องถอด ชุดนี้นะครับชุดเอามาแล้วก็เพื่อที่จะถอดกระจกมานะครับ จะซ่อมมันนะครับ อืม สอง ถอดน็อตสองจุดแล้วก็ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ครับเมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเห็นนี่ครับมีถอดสายไฟ ออกแล้วก็มีประแจเบอร์สิบมาถอดน็อตสามตัวนะครับระวังกระจกร่วงนะครับอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างนอกต้องเอามือเอามือจับกระจกด้านนอกไว้ด้วยนะครับ ครับเมื่อถอดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปรื้อดูกันเลยครับว่ามันเสียยังไงนะครับผมก็ยังไม่เคยแกะ มาแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับเพื่อนตัวนี้ก็ นี่ครับค่อยๆแซะขึ้นมานะครับก็ มีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับสี่มุม ค่อยๆแซะนะครับระวังกระจกด้วยนะ ผมก็ ไม่เคยถอดนะครับของครั้งแรกก็ระวัง เสียวๆเหมือนกันนะครับ นี่ มันมีล็อกอยู่ นี่ครับ อ๋อตัวนี้ต้องสอดขึ้นไปอ๋อวิธีต้องจำเวลาใส่นะครับเพื่อน นี่ลักษณะจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดออกตัวนี้ต้อง นี่เราก็จะ นี่ครับ มีเขี้ยวตรงนี้ตะขอ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวกดล็อกลงไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขาขาล็อกตัวนี้เราไม่แค่มันอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งเลยครับดึงเข้าขึ้นอย่างนี้เลยถูกเองนะฮะสำคัญก็คือตรงนี้ต้องต้องค่อยๆแซะ ผมใช้ไขควงแซะขึ้นนะครับไปบิดมือบิดข้อมือนะครับ อย่าไปงัดนะครับเดี๋ยวกระจกแตก นี่ใช้ประแจดาวถอด ขาตรงนี้นะครับ ต้องใช้ชุดประแจดาวนะครับ ชุดประแจดาวเบอร์
ครับมอเตอร์จะอยู่ด้านในนะครับต้องถอดพยายามถอดมอเตอร์ออกมาให้ได้นะครับ ถอดน็อตสาม ด้านในจะมีน็อตตรงนั้นได้ในหลืบอยู่สามตัวนะครับ เราต้องถอดแป้นตัวนี้ออกมาให้หมดเลยนะครับถอดน็อตทั้งหมดรวมรวมแล้วหลายตัวนะครับประมาณสี่ห้าตัวต้นแกนนี้ก็ต้องถอดนะครับ แกนนี้ใช้ประแจดาวแล้วก็ ตัวนี้ใช้ประแจดาวถอดนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ ทำงานค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่ามันสายไฟมันดึงรั้งไว้อยู่นะครับเราต้องค่อยๆขยับขยับขยับนะครับ
ตัวล่างมุมนี้ฮะซ่อนอยู่นี่นะครับ เพื่อน อืม ตัวนี้ก็จะมีน็อตสองตัวนะครับ หนึ่งแล้วก็ใต้นี้นะครับ โอ้ เราถอดน็อตหมดแล้ว ตัวในสุดจะมีสามตัวนะครับถอดให้หมด ไม่งั้นถอดไม่ได้แน่ๆเลย โอ้โห ทำงานยากมาก
ครับก็แล้วก็ถอดสายไฟตัวที่เสียบมอเตอร์นะครับตรงแผงมอเตอร์นะครับ นะฮะตัวจุกสีส้มๆนะครับ ดึงออกดึงออกมาก่อนนะครับเพราะมันดึง ฝาตัวล็อก มอเตอร์ไว้นะครับ นี่ออกแล้วเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราก็จะผมก็ใช้วิธีลนนะครับตรงนี้มันมีกาวนะครับ
ผมก็จะทดลองใช้ลองลองลองต่อให้ดู
กาวที่เขาเขาเคลือบไว้นะครับ ต้องต้องใช้ผมเพื่อนมี ไดร์เป่าความร้อนก็เป่าก็ได้นะครับพอเป่าแล้วก็จะ ค่อยๆดึงออกออกนะครับถ้าเราไปงัดออกนี่ไม่มีทางออกเลยนะครับงัดอย่างเดียวนี่แตกหักอย่างเดียวเลย กาวที่เขาติดมานี่เหนียวมากเลยนะครับเพื่อน ค่อยๆแตะค่อยๆเป่าความร้อนไปค่อยๆแตะทีละข้างละข้างไปทีนี้นะครับระวังแตกด้วยนะครับ ครับหลังจากพยายามอยู่พักใหญ่ก็ออกมาแล้วนะครับ โหเหนียวมาก หน้าตามอเตอร์ด้านในเป็นอย่างนี้นะครับตัวมอเตอร์นี่ ไม่น่าจะเสียนะครับเพราะมันมีเสียงทำงานอยู่ ตัวที่เสียน่าจะอยู่ด้านในจะต้องถอดน็อตตัว ตรงชุดขาวๆนี่สองตัวนะครับด้านบนนะครับน็อตออกก่อน เนี่ยเมื่อถอดน็อตเราก็ดึงขึ้นมาได้เลยครับนี่นะครับเจอแล้วครับ
นี่ครับ
เจอจุดเสียแล้วครับเพื่อน ครับตอนนี้ก็ถึงจุดที่ อะไหล่พังอะไหล่เสียแล้วนะครับ ตัวเป็นจะเป็นฟันเฟืองตัวนี้ครับ ฟัน ฟันที่ติดต่อกับต่อกับตัวมอเตอร์นะครับนี่ฮะมีรอยร้าวอยู่ที่แกนนะครับ ผมสั่งอะไหล่มาแล้วนะครับ สั่งอะไหล่ตัวนี้มาจากแอป Shopee นะครับ ผมสั่งมาเฉพาะตัวเฟืองนี่มันห้าหกสิบบาท ผมกันตัวแกนผมไม่รู้ว่าเสียไม่เสียผมก็เลยสั่งมาเผื่อเลยสองตัวเนี่ยผมสั่งมาสองตัวตัวแกนตั้งด้วยกับแกนนอนนะครับ มันประมาณร้อยหนึ่งนะครับร้อยกว่าบาทค่าส่ง ก็ราคาไม่แพงครับเลยสั่งมาซ่อมเลยครับนี่ฮะตัวนี้ฮะตัวแกนตัวตัวฟันตัวนี้ฟันตัวใหญ่ๆนี่ครับตัวนี้เสียแตกนะครับ มีเห็นรอยร้าวอยู่ตรงแกนนะครับ ก็ทำการ ถอดมาเปลี่ยน นะฮะตัวแกนด้านในไม่รู้จะเสียไหมครับ ถ้าไม่เสียผมจะไม่เปลี่ยนผมจะเปลี่ยนเฉพาะตัวเฟืองตัวนี้แหละครับ ที่มันที่มันร้าวที่มันแตกนี่นะครับ นี้ก็สามารถดึงดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็จะมีล็อกอยู่ โอเคเลยครับ นี่นะครับลอง เปรียบเทียบระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ มันเท่ากันไหมครับ ที่ว่าเท่ากันเลยนะครับจะได้เลยครับเพราะว่าอะไรผมสั่งมา โดยที่ผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะครับ เพราะว่าผมผมเข้าไปเช็คดูว่าของใครเคยเสียมั่งผมจะดู ดูรุ่นดูอะไรแล้วก็ก่อนจะมีขายอยู่ใน Shopee นะครับเพื่อน แล้วผมจะแชร์ลิงก์เอาไว้ให้สั่งซื้อนะครับ ผมเผื่อเพื่อนคนไหนเจอปัญหานี้อยากซ่อมเองนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะถอดยากนะพอสมควรเลยนะครับเพื่อน ก็ลองถ้าใครมี ความสามารถวิธีช่างนะครับ ก็ลองกันไปนะครับ ผมก็ชอบซ่อมชอบงัดอยู่แล้วนะครับนี่ฮะ ใช้ได้เลยนะครับ รุ่นเดียวกันเลยขนาดโอเคไซส์พอดีเลยนะครับ เออทีนี้ผมถอดมาโดยที่ว่าไม่ต้อง ถอดดูเลยครับว่าอะไรเสียเพราะผมซื้อดาวมาเลยประมาณว่าน่าจะประมาณนี้ ครับก็ดูจากอาการแล้วก็จะเป็นฟันเฟืองเสียนะครับ ผมก็เดามาแล้วก็สั่งมาเลยนะครับ เพื่อจะที่ถอดเพราะมันถอดยากนะครับ ถอดแล้วจะได้ใส่เลยทีเดียวเลยครับ นะผมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเฉพาะตัวฟันที่แตกนะครับและตัวแกนแกนแกนตั้งตัวในผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ โอเคเลยนะครับ นี่แหละ ก็ลองกันนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ส่วนจาระบีขาวตัวขาวนี่ผมไม่มีไม่มีใส่ก็คือเอาตัวเอาจาระบีเก่าใส่เข้าไปนะครับ ค่อยๆเขี่ยๆตัดจาระบีที่ติดอยู่ขอบๆนะครับ หล่อลื่นมาข้างในนะครับ ครับเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมใส่น็อตสองตัวนะครับ ตัวล็อก ล็อกตัวขาวนี้ครับ ล็อกตัว แกนด้านในครับ มีน็อตสองตัวนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนก่อนที่เราจะปิดฝากลับคืนเราต้องทำความสะอาดกาวขอบกาวที่เลอะก่อนนะครับกาวที่มันเลอะเลอะขอบขอบนะครับเราจะปิดฝาไม่ลงนะครับ
ไม่รู้ที่ร้านเขาซ่อมรับซ่อมหรือเขาคิดราคาไงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าผม เป็นคนชอบ หรือชอบแกะชอบซ่อมนะครับก็ลองซ่อมดูเองก่อนนะ มอเตอร์เนี่ยถ้าถ้ามันเสียมันก็มีเปลี่ยนนะครับถ้ามัน ถ้ามัน มีปัญหาอะไรแล้วก็สั่งมาเปลี่ยนได้นะใน ในแอป Shopee มีขายนะครับก็ ไม่ต้องกลัวครับอะไรทุกชิ้นมี ทุกอย่างมี มีมีขายนะครับ
แล้วตอนนี้เราก็จะใส่มอเตอร์กลับนะครับเรียบร้อยแล้วก็คือ ต้องใส่ให้ถึงถึงล็อกนะครับก็พยายามขยับขยับนะครับตัวนี้ถ้าใส่ไม่ไม่ดีก็จะทำไม่ทำงานนะครับตัวสายไฟตัวแผงวงจรนี่ครับ เราต้องขับขยับขยับให้เข้าล็อกนะครับ ใส่แกนมอเตอร์แล้วก็แผงวงจรตรงแล้วก็ปิดฝาครอบเลยนะครับนี่ ปิดฝาครอบเสร็จแล้วเราก็ผมใช้ไดร์เป่าเพื่อละลายกาวที่ที่
เราเรารอออก เราก็เป่าออกจนจะเข้า
ที่ติดอยู่นะครับให้มันละลายติดไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะไม่หลุดนะครับเพราะว่าขาล็อกมัน บางตัวก็หักไปแล้วนะครับเหลือบางตัวที่ใช้ได้ก็ น่าจะโอเคครับน่าจะอยู่
เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วก็ประกอบกับพื้นครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับแต่เป็นสายไฟเลี้ยวอย่าลืมใส่นะครับเมื่อเราถอดออกมา
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ครับสำหรับวิธีใส่กลับคือก็นะฮะ ตัวนี้ นะครับจะขอแยงขึ้นไป แล้วก็กด กดลงตรงนี้นะครับนี่ขาหนีบ ตรงนี้จะเป็นที่หนีบ นี่เราสามารถถ้าเราเราถอดตอนเราถอดเราก็งัดขึ้นมาเลยนะครับ ข้างล่างนะ ข้างบนไม่ต้องงัดนะครับข้างบนดึงลง เอาข้างล่างให้เข้าแน่ๆก่อนนะครับเอ้ยข้างบนเอาข้างบนให้เข้าแน่ๆก่อนแล้วค่อยกด อ่า ยังไม่หลุด ถ้าดึงหลุดง่ายๆแสดงว่ายังไม่ลงนะครับ ลองง่ายๆดูก่อน อืม โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ครับเมื่อเสร็จประกอบแล้วเราก็จะมาลองสตาร์ทกันดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม โอเค นี่ครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือฟันเฟืองที่เสียไปแล้วเปลี่ยนแล้วใช้ได้นะครับ เปิดปิดพับเข้าพับออกได้อย่างนี้นะครับ อืมครับ อ่าเวลาเรากดล็อกก็จะปิด พับอัตโนมัติแบบนี้นะครับ
ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเปลี่ยน เฟืองบานพับกระจกมองข้างนะครับสำหรับรถ ISUZU D-MAX All New นะครับ ทุกรุ่นก็เป็นอะไหล่ตัวเดียวกันนะครับ ประมาณนี้หลาย ๆ รุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ All New ISUZU D-MAX อันนี้เป็นกระจกพับอแบบออโต้นะครับ มันแตกนะครับ มันก็สิบกว่าปีรถสิบปีก็ประมาณนี้ครับ มันคงจะกรอบแล้วมันแตกไปแล้วมัน มันมันพับ ไม่ได้ครับ บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ มันเพราะแกนแกนมันแตกนะครับเพื่อนๆวิธีเปลี่ยนก็ประมาณนี้นะครับดูเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ